ครับพี่น้องสวัสดียามเช้าเอาเจ้าเพชรลำเพลินออกฝึกก่อนไปธุระครับพี่น้องไปชมกันครับผม ติดแบบงงๆพี่น้อง ติดแบบงงๆนี่พี่น้องมาแต่ต้นนี่ นี่ครับมาแต่ต้นนี่ นี่จับยังไงนี่บินมาใส่เลย เอานี่ บ่จวดบ่จวดพี่น้อง